สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาแนะนำเป็นบ้านไม้ 2 ชั้นกันเลยทีเดียวนะคะ ราคา 850,000 บาทนะคะ บนเนื้อที่ 2 งาน 32 ตารางวาค่ะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ หน้ากว้างประมาณ 20 เมตรนะคะ พร้อมไฟฟ้าประปาหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่าน ที่ดินอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองยางค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้าทางบ้านหัวเรือทะลุออกไปเส้นอุบลตราการได้เลยนะคะ ราคา 850,000 บาทนะคะ ที่ดินแปลงนี้พร้อมบ้านเลยนะคะ พื้นที่ 2 งาน 32 ตารางวาค่ะ บ้านไม้ 2 ชั้น 1 หลังนะคะ พิกัดบ้านหนองยาง ตำบลหัวเรือ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พื้นที่ 2 งานกว่าเลยนะคะ ทุกท่านไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยนะคะ การเดินทางคมนาคมก็สะดวกสบายนะคะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ เป็นถนนชุมชนนะคะ ทุกท่านสาธารณะแล้วเรียบร้อยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เพราะว่า JK โน เป็นเพียงสื่อโฆษณาเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่นายหน้าไม่ใช่เจ้าของที่ดินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ